พี่วิโรจน์แต่ถามพี่วิโรจน์ในมุมที่ว่าคือท่านนายกบอกว่าพร้อมจะไปร่วมมือกับสหรัฐในเวทีอาเซียน summit สมมติถ้าเขาเปิดชื่อออกมาในภายหลังก็ตาม แต่เราไปร่วมมือกับสหรัฐตอนนั้นทันไหมคะ
โอ้คือผมตั้งคำถามถ้าเกิดอเมริกาเปิดชื่อนะ
อืม
สมมติเปิดนะครับแต่ผมว่าเขาก็ต้องมีกลไกแหละนะครับถ้าเปิดปุ๊บแล้วอยู่ดีบอกผมอยากจะไปเข้าร่วม
อืม
เอาแล้วยังไงอ่ะมันจะไปเข้าร่วมเขายังไงอ่ะ คือจะบอกคุณอนุทินจะตอบว่าอ๋อเจ็ดหกห้าหกรายชื่อเจ็ดแปดรายชื่อผมไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆด้วยกลไกของปปงบชสอท ผมไม่มีทางรู้เลยจริงๆอย่างนั้นเหรอฮะ
อืม
นะผมผมเชื่อว่า โอ้โหมันลำบากอ่ะ มันยืนมีที่ยืนในเวทีโลกลำบากแล้วแหละ
อืม
นะครับ
อืม
คนอื่นเขายืนท่ามกลางสปอตไลท์ประเทศไทยจะยืนท่ามกลางมุมมืดละงานนี้
อ่ะ คราวนี้เพราะฉะนั้นรอลุ้นดูว่า ก่อนจะไปรัฐบาลไทยจะทำอะไรไหม
ครับ
แล้ววันที่ไป จะเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นหรือก่อนหน้านั้นจะมีการประกาศไหม ซึ่งคุณวิโรจน์มีข้อมูลไหมถามจริงๆไอ้นักการเมืองหรือนายทุนคนไทยที่เข้าไปเอี่ยวมีข้อมูลไหม หรือไม่มี
โอ้ผม ผมผมมีแต่เขาเรียกมีมีข้อมูลแต่ไม่ชัด ถูกไหมฮะผมไม่มีข้อมูลถึงขั้นเส้นทางการเงินถูกไหม
อืมอืม
แต่ผมเนี่ยหารือกับ ผมเรียกว่าอะไรล่ะ ผู้ที่มีประสบการณ์ในในงานปปงเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงที่จะสืบเส้นเงินได้
อืม
นะครับเพราะทุกๆ เจ็ดแสน บาทเนี่ยจะต้องมีระบบ report อยู่แล้ว
อืม
นะครับคือมันสืบได้เครือข่ายสัมพันธ์ต่างๆผมยืนยันอย่างนี้ฮะว่า
อืม
เครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยหรือการฟอกเงินเขากลัวอะไรฮะ
อืม
เขากลัวเรื่องของการเปิดเผยโปร่งใส
อืม
ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ นายกอนุทินทำได้เลยนะครับคือ การออกระเบียบแล้วก็เร่งรัดบังคับใช้ในเรื่องการเอ่อ
เควาย ซี
เค วาย ซี เปิดเผย ยู บี โอ ผู้รับประโยชน์ที่แท้จริงใช้ Travel Rule ยังไงก็ได้ต้องรีบใช้ทันที
อืม
สองเขากลัวเลยครับเขาสองเขากลัวความร่วมมือกับต่างประเทศ
อืม
เพราะว่าโจรแบบนี้มันก่อคดีที่ไหนก็ได้เลือกเหยื่อในประเทศไหนก็ได้เขากลัวว่าถ้าประเทศต่างๆร่วมมือกันในการส่งข้อมูลเรื่องเส้นทางการเงินการอาชญากรรมต่างๆแล้วก็จะไปจับมันส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้แล้วก็ยึดทรัพย์มันอย่างที่สามคือกลัวการยึดทรัพย์ดังนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยผมให้คะแนนนายกอนุทินนิดนึงก็แล้วกันในวันเมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ประชุมครม.มีมตินะครับในวันที่ยี่สิบห้านี้เนี่ย จะไปลงนามแสดงเจตนาลงสัตยาบันอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์หรือที่เรียกว่า
อืม
ยู เอ็น Convention Against Cybercrime หรือว่าหรือว่า ยู เอ็น ซี ซี สองพันยี่สิบสี่
อืมอืม
ซึ่งตรงเนี้ย นายกอนุทินสามารถเร่งรัดกระทรวงดีอีได้ว่ายังไงต้องเซ็นให้เร็วเพราะเมื่อไหร่ที่
อืม
เซ็นลงนามสัตยาบันเราจะมีการปรับปรุงกฎหมายของเราให้สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ
อ๋อถ้าไปตกลงเป็นภาคีอนุสัญญาเขาเนี่ยมันต้องมาทำตามนั้น
อ่า ใช่แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลได้เลยคราวนี้มันจะกลายเป็นเกราะคุ้มกันเหมือนมีเหล็กดัด
อืม
ที่กันไม่ให้โจรไซเบอร์ต่างๆเหล่านี้มาโจมตีประเทศไทย
คือกฎเกณฑ์จะเกิดขึ้นจากไอ้ตัวนี้
ใช่
อ่าให้รีบดำเนินการมีมติครม.แล้วให้ไปลงนามใช่ไหม
ให้ไปลงนามแสดงเจตนา
อ๋อแค่แสดงเจตนาก่อนมันต้องมีขั้นตอนก่อนอีกสิ
แค่แสดงเจตนา อ่าแต่ต้องไปแต่เราก็ผมเข้าใจได้แต่ว่าผมคุยกับปปงเขาบอกก็ไม่ยาก ดีอี
อืม
ก็บอกไม่ยากนะครับใช้เวลาไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยลงสัตยาบันได้
อืม อืม
หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยก็เราก็แค่ปรับกฎหมายเราก็พอจำเป็นต้องลงสัตยาบันไหม ต้องลงสิครับเพราะว่าการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนการขอข้อมูลเส้นทางการเงินกับนานาอารยประเทศถูกต้อง
แลกเปลี่ยนข้อมูลเส้นทางเงินต่างๆเนี่ยมันคล่องตัวกว่าเยอะ
แล้วเป็นโจรอ่ะพี่ยุทธพี่ยุทธคิดว่าจะมันจะมาอยู่ในประเทศที่เขาร่วมลงสัตยาบัน ยู เอ็น ซี ซี สองพันยี่สิบสี่ไหม
อืม
มันก็ไม่มามันก็ไปประเทศอื่น
อ่ะท่านี้ อ่าต่อเนื่องมาลุ้นดูว่าจะมีมาตรการอะไรก่อนจะไปไหมหรือจะอะไรยังไงต่อนะ อ่ะขณะเดียวกัน เรื่องต่อมาก็คืออ่าพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ย
ครับ
มีไอเดียว่าการจะเอาชนะกัมพูชา แบบที่จะลดทอนความสูญเสีย
ครับ
ทหาร ประชาชนถ้าเกิดการอะไรขึ้นมาหรืออกสั่นขวัญหาย มันคือฮุนเซน กับฮุนมาเน็ตวิธีเอาชนะก็คือตีเข้าไปที่กล่องดวงใจที่รักชนกบอกอะ
ก็กระเป๋าสตางค์เขาอะฮะ
อ่ะไอเดียทิศทางเนี่ยเป็นอย่างนี้คืออันนี้เนี่ยจี้จุดสำคัญเลย
คำถามฮุนเซนกลัวเสียงผีไหม คือผมพูดจริงคือ เดี๋ยวผมทัวร์ลงอีกอยากจะทำผมก็สนองพระเดชพระคุณท่านจะทำก็ได้ในกระดานนั้นนะ
เออ
แต่ก็ต้องดูกฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะ
เออเออเออ
ไม่ใช่ไปเสียรู้เขาในเวทีประชาคมโลกอีกนะเพราะเราไอ้คนนี้มันหัวไอ้เขมรมันหัวหมอนะ
อืม เออ
แต่ว่าผมอยากเปลี่ยนกระดานดีกว่าเปลี่ยนจากรถขี้-เสียงผี มาโฟกัสที่เงินสกปรกที่กัมพูชามันไหลเข้ามาเพื่อยึดประเทศเราไม่ดีกว่าเหรอ
อืมอืม
ใช่ไหมผมพยายามจะเปลี่ยนกระดานแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กัมพูชามันคือเงินสกปรกเหล่านี้
อืม
และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วนเวียนอยู่กับ กลุ่มทุนที่อยู่รายล้อมของฮุนเซน
อืม
ลียงพัฒน์มงลิทธี
อืม
ซกกง
อืม
นะครับลาวเมงคิน
อืม
นะฮะพวกนี้
ตระกูลตระกูลฮุนอีกเยอะแยะเลย
ฮุนโตหุยวันมันอยู่ที่ไม่กี่ตระกูลดังนั้นผมยืนยันฮุนเซนไม่ได้สนใจพ่อค้าแม่ขายที่ได้รับผลกระทบจากการปิดดงปิดด่านหรอกนะครับคือปิดด่านก็จะปิดไปเพราะว่าต่อให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้เปิดมันเปิดมันก็ค้าขายไม่เกิดอยู่แล้ว
แล้วเขาก็คิดว่าคนเขาไม่ได้ห่วงคนหรอก
เออเขาห่วงกระเป๋าสตางค์เขา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจัดการอาชญากรรมไซเบอร์ได้
อืม
นะครับอันนี้เป็นการเอาคืนฮุนเซนอย่างแสนสาหัสและสาสมกับความแค้นที่สุด ดังนั้นใครอยากจะเอาคืนฮุนเซนล้างแค้นฮุนเซนผมตอบแบบ เอาใจเลยก็ได้
อืม
ให้มันสาสมที่สุดให้มันสาแก่ใจกูยิ่งนักเนี่ย ล่อที่แก๊งสแกมเมอร์ยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
อืม
ใช่ไหม คือแต่แต่แต่ผมยืนยันนะถ้าคุณอยากจะเปิดเสียงผงเสียงผีผมไม่ต้องมาเถียงกันละแต่ขอขอให้ดูกฎหมายนิดนึงแต่
อืมอืม ไม่ขัดข้อง
คือผมตั้ง
อ่ะแต่อย่าไปอ่ะกลางคงกลางคืนอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะผมถามผมถามแค่เนี้ยคุณจะทำเงี้ยฮุนเซนกระเทือนไหมเพราะว่าฮุนเซนหัวเราะ เพราะเถอะฮุนเซนขำอะ
เออ
แต่ถ้าคุณล่อไอ้แก๊งแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย
อืม
นะเอากระเป๋าเงินมันยึดเงินมันตกเป็นของแผ่นดินเนี่ย
อืม
และเงินนี้นะไม่ใช่เงินมันด้วยนะผมต้องขอแก้นิดนึง
เออ
มันคือเงินแสนกว่าล้านต่อปีมันเป็นเงินที่มันหลอกคนไทย
ซึ่งหลอกมาจากคนอื่น
มันหลอกคนไทยมา
แสนกว่าล้านคือคนไทย
เออมันหลอกคนไทย เนี่ย
อาจากทั่วโลกอีกไม่รู้กี่แสนล้านอ่ะ
ใช่
ถึงขนาดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศเขาอ่ะ
อ่า เนี่ยโหดไหมผมว่า เนี่ย
คือฮุนเซนเนี่ยถ้าโดนมาตรการ เราเอาด้วยเนี่ยดิ้นตายเลยนะ
เอาหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วอยู่ในเครือข่ายเขาเรียบร้อยหมดนะ
เออ
นะโอ้โหผมว่าคราวนี้โอ้โหดิ้นตายอ่ะดิ้นตายคาในบ้านสีชมพูอ่ะ
อืม
นะ
<chuckles> เออ
เออไม่ต้องไปเปลืองกระสงกระสุนนะผมพูดง่ายๆอ่ะ
อืมอืม เออ คือผมก็มีเหตุสงสัยนะทำไมถึงไม่ดำเนินการให้มันเข้มงวด
เอาว่าเบเบเนี่ยคือเราพูดถึงเรื่องตัดไฟตัดเน็ตอันนั้นก็ถือว่าชะงัดแต่ว่าผมว่าไม่ได้รุนแรงมากตอนนี้สิ่งที่ฮุนเซนกูรู้สึกคือตัดเส้นทางทางการเงินนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการจะจัดการฮุนเซนคือตัดเส้นทางทางการเงินแล้วผมมีอีกวิธีหนึ่งนะ
อืมอืม
คือ กัมพูชาเนี่ยเคยเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มบัญชีสีเทาของแฟตเอฟ
อืม
ซึ่งเป็นเครือข่ายมาตรการ ทางการเงินระหว่างประเทศที่ป้องกันการฟอกเงิน
ครับ
กัมพูชาเพิ่งจะหลุดจากบัญชีเทามาเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าให้ปปงเลยครับรวบรวมข้อมูลเส้นทางทางการเงินสกปรกส่งให้กับ ไอ จี อาร์ ซี
อืม
นะครับซึ่งเป็นคณะทำงานของ แฟตเอฟ
อืม
เพื่อผลักให้กัมพูชากลับไปอยู่ในบัญชีเทาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คราวนี้ครับธุรกรรมต่างๆกว่าจะทำได้ยากขึ้นหมดกระทบกระเทือนการค้าการเศรษฐกิจของกัมพูชา
ยากขึ้นหมดอ่ะ
โลกวันนี้มันไปอย่างนี้แล้วพี่ยุทธมันไม่ใช่แค่การปิดด่านนั่นคือยุค eighty
อืมอืม
แต่ยุคนี้เงินทุนมันถูกเคลื่อนย้ายแบบนี้แล้วถ้าเกิดกัมพูชาอยู่ใน grey list หรือ list สีเทาเนี่ย
โอ้ทำธุรกิจยากทำธุรกรรมยากหมด
ถูกเขาเรียกว่า enhanced due diligence อ่ะคือถูกตรวจสอบเชิงลึกกว่าจะโอนกันได้ต้องใช้เวลารับรองมันทุรนทุรายอ่ะทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตฮุนอะไรทั้งหลายเนี่ยรับรอง
อืม อืมอืม
นะ
อันในเชิงการทหารเขาอาจจะไม่ได้มองมุมนี้ไง
คือแต่ผมเข้าใจนะเพราะกองทัพเขาไม่มีหน้าที่ตรงนี้
ใช่
นี่คือเราเห็น
แต่มุมการเมืองไงมุมมุมผู้นำประเทศไง
เกาหลีใต้จัดการกัมพูชาด้วยการทหารหรือการเมือง การเมือง
อืมการทูตการเมือง
นะเพราะรัฐบาลเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะยื่นเงื่อนไขทางการเมืองต่อกัมพูชา
ใช่
ซึ่งทหารเขาทำไม่ได้
อืม
ทหารเขามีกรอบอำนาจหน้าที่ของเขาในการปกป้องประเทศในเรื่องของเขตแดน
อืม
ผมนึกบอกไงการที่คุณอนุทินผลักภาระให้กับทหารเนี่ย คือแสดงว่าอะไรคุณลอยตัวคุณทำไม่ได้
คือการเอาชนะกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการทหารก็มาบอกอย่างนั้น
ต้องครับ ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้น
คือทหารก็ดูแลในเรื่องพรมแดนไป
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
นะผลักดันเรื่องการลุกล้ำเก็บกู้ระเบิดไป
อืมอืม
แต่เรื่องของการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
อืม
คุณ พิยุทธคาดหวังผบ.ทบ.จะมาแถลงการ ยื่นเงื่อนไขปราบแก๊งสแกมเมอร์กับกับ
อ๋อไม่ได้มันคนละอำนาจหน้าที่
คนละเรื่องเลยอย่างนั้นคือคือรัฐประหารแล้ว
อืมอืม
นะฮะ
เออ เอาเพราะฉะนั้นก็คือสุดท้ายกลับมาที่รัฐบาลนี่แหละ
ถูกต้อง
ซึ่งต้องมีการสงครามในยุคใหม่มันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการชายแดน
ครับ
ถูกไหม แล้ว อ่าทีนี้เราจะทำไงต่อกับกรณีสแกมเมอร์ถ้าทุบ แม้ถ้าทุบได้เนี่ยอยากจะนึกภาพฮุนเซนดิ้นเลยนะ
โห นี่มีเงิน
อ่าสังเกตดูนะว่าตั้งแต่มีประเด็นเรื่องเกาหลี อเมริกาอังกฤษเนี่ย ผู้นำนี่กริบเลยนะเงียบกริบ
เนี่ย
ของเราเนี่ยแค่ยิงเป้าบินด่าแล้ว ถูกไหม อาคุณวิโรจน์เห็นฮุนเซนฮุนมาเนโต้ไหม เกาหลีอเมริกาอังกฤษ
เงียบกริบ อ่อนเลย
เงียบกริบเนี่ยมันศูนย์กลางอยู่ในกัมพูชาเฉินจื้อได้รับ สัญชาติกัมพูชาอะไรยังไงเนี่ย เครือข่ายธุรกิจ ไม่โต้เลย
เนี่ยแต่ว่าเขาโต้อะไรแล้วเสียงผีก็มาโต้
อืม
คือไอ้พวกนี้มันคือเขาอ้างกฎหมายระหว่างประเทศถูกไหม
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ไอ้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยคุณอ้างกฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้เพราะ เขาเช็คเส้นทางทางการเงินได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันมีศูนย์กลางมาที่ประเทศคุณ
อืม
มันมี fact
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณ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 พูดไม่ออกอยู่แล้วว่าฮุนเซนถูกไหมฮะ
อืม
ดังนั้นผมคิดว่า ในจังหวะนี้ เราไม่ได้เดินเดียวดายแล้วมัน you will never walk alone แล้วพี่
คือโลกเนี่ยล้อมเลยตอนนี้แต่มันน่าแปลกตรงที่เราจะช้ากว่าเขาสิ
เออ ถูกต้อง คือตกลงแล้วเขา คือ you will never walk alone แต่เขาถามว่าคุณจะ walk กับใครแล้วตอนนี้เออคุณจะ walk along ใครแล้วตอนนี้
เส้นถ้าช้ากว่านี้หน่อยนี่กลายเป็นผู้ร่วมขบวนการเลยเนี่ย
เป็นผมผมว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยถูกไหมครับ
เออ
แล้วจริงๆนะครับ ถ้าใครติดตาม การเมืองสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้สนใจนะคุณจะเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีเขาจะไม่ให้วีซ่าคุณเขาก็ไม่ให้วีซ่าคุณ
อืม
ในอดีตก็มีระดับนักการเมืองใหญ่ของเราที่ไม่ได้วีซ่าไปสหรัฐก็เยอะ
ใช่
ถูกไหมครับแล้วเขาไม่แคร์นะครับ
เออ เออเออทีนี้อาจจะกี้ผมย้อนกลับมาก็คือในมุมที่เราต้องตามดูกัน เอ่อแล้วจริงๆมันก็มีตัวอย่าง
ครับ
เราเถียงกับกัมพูชาแทบแย่อาเราจะมองในมุมว่าของเราดีกว่า อย่างบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่ไปพูดในสมัชชา ยู เอ็น
ครับ
อ่าหรือกัมพูชาก็จะใช้เวทีฟ้องเรื่องต่างๆอ่าในโลกนี้เขาอาจจะมองเนี่ยอ่ะ มันก็ไม่ชัดเหมือนสแกมเมอร์ พอเราหยิบสแกมเมอร์ขึ้นมาปุ๊บกัมพูชาแพ้ทันทีเหมือนที่สภาพรัฐสภา
โอ้
สหภาพรัฐสภา
สองในสามยากนะครับโอกาสยากมากๆนะครับที่ได้เสียงสนับสนุนสองในสามเนี่ย
อาที่คณะของคุณวันนอร์คุณลอมไปอ่ะ
ใช่ยากมากๆนะครับที่ได้เสียงเสียงสนับสนุนสองในสามเนี่ย
เออ
คืออย่างนี้ครับเรื่องของพรมแดนเนี่ยมันเป็นผลกระทบระหว่างสองประเทศหลายประเทศเขาก็คิดว่าคุณก็ใช้กลไกของทวิภาคีคุยกันสองประเทศเธอไปคุยกันเองเถอะแต่เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันมันเป็นภัยคุกคามของโลกเลยครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกไปคุยกันเถอะ อืม อืม
มันใครก็โดนไงครับ
อืม
ทั้งพรมแดนติดไม่ติดโดนหมดเลยครับ
อืม
และเกาหลีนี่ไม่ใช่แค่โดนสแกมเมอร์หลอกเงินเขาหลอกคนมาอยู่ในศูนย์กักกันแรงงานเพื่อให้เพื่อให้คนเกาหลีเนี่ยนะครับไปหลอกคนเกาหลีด้วยกัน
อืมค้ามนุษย์ ไปหลอกคนเกาหลีอีกที อืม
ผมมันอำมหิตขนาดนี้เขาเลยทนไม่ได้ไง
อืม
นะครับ
เออแล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยถ้าหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยชนะแน่ๆ ไม่ว่าจะไปเวทีไหนถูกไหม
แล้วผมคิดว่า
แล้วก็เป็นการธรรมศาสตร์ชาวบ้านคือถีบหน้าฮุนเซนเนี่ย
แล้วผมคิดว่าประเทศเราจะกลายจะจะมีเกียรติภูมิอ่ะแล้วกลับมาเป็นศูนย์กลางนะครับของอาเซียนนะครับในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์เหล่านี้
อืม อืมอืม
แล้วมันจะทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยเขามีความมั่นใจที่จะขนเม็ดเงินสุจริตมาลงทุนในประเทศเราด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดประเทศเราเต็มไปด้วยบัญชีม้าแบบนี้เนี่ยนะครับสองล้านบัญชีแบบนี้นะครับ
อืม
แล้ว แล้วมีนอมินีเต็มไปหมดแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วใครเขาจะมาลงทุนนะครับ
อืม
ดังนั้นวันนี้ผมพูดจริงเราต้องฉีกตัวเองออกจากกัมพูชาและยกระดับตัวเองให้กลายเป็นศูนย์กลางของอาเซียน
อืม
ในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์แบบนี้ให้ได้
เราเป็นได้หรือยัง
ผมว่าเราเป็นได้อะ
ไม่หมายถึงที่เขาลางว่าเราจะเป็นได้ไหม
เขาลางนะฮะ
เขาลางว่าที่ทำกันอยู่แค่นี้
คืออย่างนี้ศักศักยภาพเราเป็นได้
อาศักยภาพเป็นได้
ผมเชื่อผมเชื่อในผมเชื่อในบชสท
อืม
เก่งมาก
ตำรวจไซเบอร์
ตำรวจไซเบอร์เราเก่งมากผมเชื่อในปปงเราเก่งมาก
อ้าว อืม
นะผมเชื่อในกระทรวงดีอีเราเก่งมาก
อืม
ปัญหาคือความมุ่งมั่น
อืม
ของอำนาจบริหารว่าเราอยากจะเป็นตรงนั้นไหม
อืม
คำถามก็คือว่า และ มันทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ไงครับว่า ถ้าเกิดผมเป็นคนเลวอ่ะเอาง่ายๆอ่ะแล้วพี่ยุทธไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับผมอ่ะ
อืม
พี่ยุทธก็ เปิดแล้วก็ลากคอผมเข้าตารางเลยถูกไหม แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าอยู่ดีก็ปล่อยให้ผมลอยนวลเนี่ยแถมยังช่วยมันปิดบังชื่อผมด้วยเนี่ย สุดท้ายมันก็ต้อง
ต้องสงสัย
เออแล้วมันก็ประชาชนเขาก็มีคอรหาว่าเฮ้ยกลุ่มการเมืองเนี่ยมันก็ฮั้วกันแหละมันก็มีผลประโยชน์ร่วมกันแหละเวลามันพวกนี้มันก็กินแบ่งกันแหละ
อ่าถ้าโลกก็สงสัยว่าคุณไม่จริงจังสักทีคุณมีส่วนร่วมหรือเปล่า
ก็รายงานเข้าประเทศคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ล้าน
อืม
เมื่อเทียบกับสัดส่วนของอเมริกานี่คุณหนักกว่าเราอีกนะ
อืม
เพราะ จี ดี พี เราห้าสิบแปดเท่าของคุณนะเราโดนไป
อืมอืม
สามแสน กว่าล้าน
อืมอืม
ไอ้ของคุณเนี่ยโดนไปแสนกว่าล้าน จี ดี พี คุณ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 น้อยกว่าเราต้องเยอะเล็กกว่าเราเยอะ
อืม
เฮ้ยแล้วคุณไม่ปราบ
อืม
นี่ยังไม่นับนะครับมูลค่าที่สูญเสียไป โดยที่ประเมินมูลค่าไม่ได้มีคนฆ่าตัวตายกี่คน
อืม
จากแก๊ง call center
อืม
พี่ยุทธ search ใน Google ฆ่าตัวตายแล้ววงเล็บแก๊ง call center ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย และไม่ใช่ความสูญเสียของหนึ่งคนแต่เป็นความสูญเสียของครอบครัวด้วย
ครอบครัวเขาไง
ผมถามว่ามันอำมหิตไหมไอ้โจรพวกนี้มันอำมหิต ผมว่านะคือตอนนี้ mindset ของของคนไทยยังรู้สึกว่าโอเคยาเสพติดอะรุนแรงมาก
อืม
แต่เวลาเปิดบัญชีม้านอมินีจะรู้สึกว่าไม่ใช่ความผิดรุนแรง
อืม
แต่ผมยืนยัน ใครที่เปิดบัญชีม้าใครที่เป็นนอมินีให้กับธุรกิจผิดกฎหมาย คุณ
ผมว่าแรง
ความเลวร้ายอ่ะมันไม่ต่างจากการค้ายาเสพติดอาจจะเลวร้ายกว่าด้วยซ้ำไป
อืมคือฆ่าคนเหมือนกัน
เหมือนฆ่าคนเลยดังนั้นเนี่ย mindset ของสังคมไทยจะต้องมอง การการทำอาชญากรรมออนไลน์แบบนี้ ประหนึ่งรุนแรงที่เทียบเท่ากับยาเสพติดขบวนการค้ายาเสพติด
อืม